สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับ Bangkok United Time 2016 ประจำสัปดาห์นี้ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่แมตช์รีวิวเกมที่แข้งเทพบุกไปพบกับชัยนาทฮอร์นบิล วันนี้สุมัญญาปุริสายได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งและได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ เพียงแค่นาทีที่ 7 สรวัตรเดชมิตรได้ซ้ำด้วยขวาจากลูกยิงของเจซีจอนบอลพุ่งเสียบเสาแรกแข้งเทพออกนำก่อน 1-0 แต่เริ่มครึ่งหลังเพียงแค่ 5 นาที โชชิโมจิก็มายิงให้เจ้าบ้านตามตีเสมอเป็น 1-1 จากนั้นนาทีที่ 58 แบงคอกต่อบอลกันได้อย่างยอดเยี่ยม และสุดท้ายเป็นราแกนบอสโควิดได้หม่งโล่งๆไม่พลาด แข้งเทพพลิกขึ้นนำอีกครั้ง จบเกมการแข่งขันเป็นแบงคอกที่บุกมาเอาชนะชัยนาท2-1 คว้าชัยเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันในทุกรายการ ต่อกันที่เกมกลางสัปดาห์ที่แบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านพบมังกรไฟ BC เทโรเกมวันนี้มาโน่มีการปรับตัวจริงทั้งหมด 11 คน นาทีที่ 22 ทีมเยือนเกือบได้ประตูออกนำก่อนจากมิลานบูบาโลได้ซัดด้วยขวาแต่บอลไปชนเสา แต่นาทีที่ 34 เป็นแข้งเทพที่ได้ประตูออกนำจากลูกยิงของศศลักษณ์ไหประโคน และถือเป็นประตูแรกในลีกของเจ้าพีอีกด้วย นาทีที่ 77 BC เกือบได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่มิลานบูบาโลจักรยานอากาศบอลพุ่งชนคาน แต่ 3 นาทีต่อมากลายเป็นแข้งเทพที่ได้ประตูที่ 2 จากตัวสำรองอย่างมาริโอยูรอฟสกี้ และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย กิติพงษ์ภูแถวเชือกเปิดบอลยาวมาถึงมาริโอยูรอฟสกี้ปล่อยบอลตก1จังหวะก่อนหวดด้วยซ้าย บอลพุ่งย้อยเสียบใต้คานเข้าไปอย่างสุดสวย ช่วยให้แบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะ BC เทโรศาสนะ 3-0 ชัยชนะนัดนี้ทำให้แบงคอกยูไนเต็ดขึ้นไปรั้งในอันดับ1ของตาราง ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของสโมสรที่ขึ้นไปอยู่ในอันดับ1ของศึกไทยลีกหลังจบสัปดาห์ โดยแข้งเทพชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 19 คะแนนนำหน้า SCG เมืองทองยูไนเต็ดและบางกอกกลาสอยู่ 1 คะแนน แมตช์พรีวิวก่อนเกมที่แข้งเทพต้องบุกไปพบราชบุรีมิตรผล FC ทีมนั้นยังคงต้องรอเช็คความฟิตของเอกชัยสำเรหลังมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณต้นขา ส่วนนักเตะตัวหลักรายอื่นๆฟิตสมบูรณ์หลังได้พักในเกมกลางสัปดาห์ สำหรับเกมระหว่างราชบุรีมิตรผล FC และ Bangkok United จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 30 เมษายนในเวลา 19 นาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี และทั้งหมดนี้คือ Bangkok United Time 2016 ประจำสัปดาห์นี้สำหรับตอนนี้ผมต่อนรนองและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ